มองกล้องแล้วพูด I love you นะนุ่นกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่นนะเอาหนึ่งสอง สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ channel นะจ๊ะนะจ๊ะมันสีมากกูมาแล้ว คือคลิปเนี้ยจะเป็นการทำตามคำขอจากทางบ้านนะครับ ทุกคนคือมันมีหนึ่งคอมเมนต์ไม่ใช่แค่หนึ่งคอมเมนต์สิก็หนึ่งคอมเมนต์อะแต่มันมีหนึ่งคอมเมนต์แต่มันมีคนเห็นด้วยแบบหลายร้อยคนมากนะครับ ทุกคนว่าให้สอนเขาสากพูดว่า I love you I love you I love you ตามคลิปดังเนี้ยแล้วเขาก็ส่งคลิปนี้มาให้ผมดู
I love you. Mishka, I love you. I love you. I love you.
I love you
Good girl.
I love you ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนนักศึกษาพูดคำว่า I love you เขาเจ้าอ่าเขาเจ้า I love you นะครับทุกคน I love you นะครับทุกคน ซึ่งเขาสักเขาพูดเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าพูดได้ไหมทุกคนเขาสักเขาสักหันหน้าหาพ่อก่อนเขาสักหันหน้าหันหน้าหันหน้านั่งดีๆนั่งดีๆนั่ง
นอนลงนอนลง นี่ไง I love ตุ้ย
นั่งดีๆก่อนลูกเขาสักเขาไม่เขาสักนั่งดีๆก่อนพ่อจะสอนให้หนูพูดคำว่า I love you สักอันนั่งดีๆนั่งดีๆ ไม่พ่อจะให้หนูพูด I love you คำเดียวเลย ไม่พูดพูดแค่ I love เขาสากเขาสาก I I love you เขาสากมาพูด I love you ก่อนเขาสากมาพูด I love you แค่ I love you ลูก I love you คำเดียวนะลูกนะ พูด I love you ให้พ่อหน่อยเขาสากเขาสากทุกคนรอดูหนูพูด I love you อยู่ลูกสากพูด I love you ให้พ่อหน่อยเขาสากเขาสากได้ถ้าพูด I love you ได้เปิดพัดลมให้เลยเขาสากโอ๊ยกูจะเป็นอดอัวกูเขาสากพูด I love you หน่อยนะสากจ๋าอ่ะเดี๋ยวพ่อให้กินน้ำก่อน ทุกคนเนาะอาจจะหิวน้ำนะอ่ะเดี๋ยวให้กินน้ำก่อนนะให้สากกินน้ำก่อน
A few moments later.
I love you I love you เขาเจ้า I love I love you เขาเจ้าพูด I love you เขาเจ้าดูหน้าเข่งนะ I love you บักบานมึงจะบกผากแน่นอน I love you ไหมลูก เอาหันมา I love you I love you เจ้า I โอ้เขาสักเสร็จพอดีเลยเขาสักเสร็จพอดีเลยเขาสักพอดีลูกเออนั่งพ่อมอแม่แม่หอมก่อนให้กำลังใจนะ หนูจะต้องพูดว่า I love you I love you อะลูกเพราะว่าหนูพูดเก่งใช่ไหมหนูลองพูดดิ I love you <laughs> สากไม่ใช่ สากสากสากจ้าสากลุกขึ้นมามองหน้าพ่อนั่นลูกนะสากลุกขึ้นมา มองหน้าพ่อนั่นลูกอย่าเลยแล้วก็พูดว่า I love you นะลูกนะ I love you อย่างนี้ก็ได้ลูก I love you มาเลย มึงหักกูเนี่ยสาก I love you อะพูด I love you สาก
น้องกัดขามันน่ะนะ
โอ้ยบักปอละซิด <laughs> ออกไปก่อน
บักขี่เรือน
ไม่สาก I love you พ่อจะมา
นั่นนั่นนั่นมันก็สะบัดหางเนาะเอื้อยน่ะ อื้ออื้อถือครับว่า
I love you I love you I love you ไม่มองกล้องแล้วพูด I love you นะนู่นกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่นนะเอาหนึ่งสองมองหนึ่งสอง <laughs> I love you พูด I love you I love you อุ้ยอุ้ยโอ๊ย
อี
ให้พูด I love you ก็ต้องมาเขินข้าสอบ
เมื่อกี้มันก็ I love you กันอยู่เนี่ย
ข้าสอบมาเรียกข้าสอบมาหาพ่อเรียกข้าสอบมาหาพ่อข้าสอบจ๋าฮัลโหลข้าสอบเร็วเขาสากพูด I love you หน่อยสากพ่อขอร้องนะสักนะสักนะ หนูพูดแค่ I love you นิดเดียวแบบว่าให้ทุกคนชื่นใจแค่คำเดียวลูก หนูพูดเยอะขนาดไหนต้องพูด I love you ได้ อาจจะต้องพูดซ้ำๆใช่ไหมก็สาก I love you สาก I love you กัดกูหาแมงบ่ I love you ลูก I love you สู้ลูก I love you พูด I love you I love you I love you
Nope.
I love you
Nope.
I love you ไปเล่นกันมาเขาเจ้า นี่ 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 I love you กูจะลูกกูพูด I love you ออกไปไกลๆลูกกูจะพูด I love I love you I love you กูไปฮัดอีสวยเรากูบ่ฮัดข้าวสากเรามึงเบิ่งนู่นนี่เทิงแผลเทิงแขนกูนี่ ข้าวสวยกูมาที่สวยกูเครียดสวยสวยมานี่หน่อยลูกสวยมานี่หน่อยลูกเขาสวยสวยมานี่นะลูกนะ หนูพูดคำว่า I love you ได้ไหม
Nope.
I love you อ่ะลูก I love you แค่แบบ I love you อ่ะลูกแบบว่า I love you อ่ะลูกเขาช่วยเขาช่วยพูด I love you หน่อยเร็วเขาช่วยพูดเออเออเขาสวยไม่ไม่สวยสวย I love you ก่อนพูด I love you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  พูด I love you หน่อยเร็วไอ้แม่ขอขนมหน่อยขอขนมหน่อยชิ้นหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีนตุ่มๆมันน่ะ
โอ้ยจะฟัง I love you กับลูก I love you ก่อนนะนั่ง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 กินไหมอ่ะให้กินแล้วพูด I love you นะ I love you พูดพูดก่อน พูดก่อน I love you alright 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 I love you I love you ก่อนพูดพูด I love you ก่อน I love you I love you โอ้ยบาดบ่คือดอกกันสิกูสิมาคุ้มสอนให้เบาอยู่นี่ I love <coughs> I love you ก่อนลูก I love you ให้กินขนมแล้วพูด I love you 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 ก่อนพูด I love you I love you สำหรับวันนี้เหนื่อยมากเลยทุกคนไม่สอนแล้วว่าเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะว่าทำยังไงให้น้องพูดตามได้อ่ะ ไปดีกว่าบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะครับ